โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา การแข่งขันทางธุรกิจในอนาคตจะไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันระหว่างองค์กรต่อองค์กรเท่านั้น แต่จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างโซ่อุปทานกับโซ่อุปทาน ดังนั้นองค์กรที่มีเครือข่ายคู่ค้าที่จริงใจและดีกว่าคู่แข่ง ก็จะได้เปรียบในเชิงธุรกิจ เนื่องจากโซ่อุปทานจริงต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กร หรือคู่ค้าอย่างน้อยสามราย ได้แก่ ซัพพลายเออร์ องค์กรของเรา และลูกค้า
การพัฒนาสัมพันธภาพในโซ่อุปทาน ระหว่างองค์กรของเรา ลูกค้าและซัพพลายเออร์ เป็นเรื่องระดับกลยุทธ์ที่ผู้บริหารระดับสูงต้องให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมไทย ที่เรายังให้ความสำคัญกับการเล่นพรรคเล่นพวกกันอยู่มาก สัมพันธภาพที่ดีจะนำมาซึ่งความร่วมมือ ซึ่งมีอยู่หลายระดับ ระดับ Cooperation ซึ่งเป็นความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันในระดับพื้นฐาน เช่น การทำงานร่วมกันเพื่อส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า ระดับ Coordination ที่จะต้องมีสัมพันธภาพและความไว้วางใจกันในระดับสูงขึ้น จนสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นความลับซึ่งกันและกันได้ หรือระดับ Collaboration ที่ต้องทำงานร่วมกันในระดับสูงขึ้นไปอีก เพื่อบรรลุเป้าหมายระยะยาวและสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน จนสามารถหยิบยืมทรัพยากรกันได้
การพัฒนาสัมพันธภาพในโซ่อุปทานในระดับสูง นอกจากจะต้องทำงานร่วมกันกับลูกค้าและซัพพลายเออร์แล้ว ยังต้องใจกว้างทำงานร่วมกันได้แม้กระทั่งกับคู่แข่ง ต้องสามารถมองคู่แข่งเป็นคู่ค้า หรือมองคู่แข่งเป็นพันธมิตร เช่น การทำ milk run ที่ซัพพลายเออร์หลายรายใช้รถบรรทุกคันเดียวกัน ในการส่งสินค้าให้กับลูกค้าแบบเต็มคันรถ แทนที่จะใช้รถบรรทุกขนาดเล็กของแต่ละคน ต่างคนต่างส่งสินค้าแบบไม่เต็มคัน ซึ่ง milk run จะช่วยให้ต้นทุนค่าขนส่งของทุกฝ่ายลดลง
ดังนั้นเราจึงอาจกล่าวได้ว่าในการจัดการโซ่อุปทานที่มีประสิทธิผลนั้น มีมิตรแท้ได้ แต่ต้องไม่มีศัตรูถาวร แม้ว่าในการตลาดและการขายส่วนหน้า องค์กรที่อยู่ในธุรกิจเดียวกัน อาจถือเป็นคู่แข่งกัน แต่ในระบบปฏิบัติการส่วนหลัง หากมีกิจกรรมใดที่สามารถทำร่วมกัน และลดต้นทุนร่วมกันได้ องค์กรเหล่านั้นก็ควรจับมือร่วมกันทำ ตัวอย่างเช่น บริษัทต่างๆที่รวมตัวกันเป็นสมาชิกของสมาคม หรือองค์กรวิชาชีพเดียวกัน ซึ่งแท้ที่จริงแล้วสมาชิกต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นคู่แข่งภายในธุรกิจเดียวกัน แต่บริษัทเหล่านี้ก็พร้อมที่จะรวมตัวกันเป็นสมาชิก ภายใต้สมาคมหรือองค์กรวิชาชีพเดียวกัน เพื่อเรียกร้องและดูแลผลประโยชน์ให้กับธุรกิจของตน
สัมพันธภาพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งในการดำเนินชีวิตประจำวัน และในการดำเนินธุรกิจ ดังนั้นการจัดการโซ่อุปทานในระดับกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จ จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนา และการจัดการสัมพันธภาพทั้งฝั่งลูกค้า ซัพพลายเออร์ รวมถึงคู่ค้าอื่นๆให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์หายไป ทั้งนี้ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมที่ดี ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค สนับสนุนรายการโดย ทาทาซีนอนใจแอน